ขึ้นมาเนี่ย
ถ่ายรูปเฉย
จะขึ้นมาดู
อ๋อ
เอา
แค่จะโผล่ขึ้นมาก็จะขึ้นมาดู
안녕하세요
อือหือ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวลงดีกว่าเดี๋ยวเขาขึ้น
ลง
ไปแล้วเจ้านี่นะ
ตายเถอะ
ลงไปเถอะ
เออ
no
ไปสิไปสิ
ลงไปเถอะ
แล้วพี่เพิร์ดจะไม่ลงใช่ไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยนี่
มาค่ะ เดี๋ยวเรา
อะไรฮะ
ครับครับ bye bye have fun living
บ๊ายบายจ้า แหม หาเรื่องหายเลยนะ สวัสดีครับทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างมี ดูปลาบนฟ้าจนเสร็จแล้ว เป็นไงเป็นไงเป็นไง อี พี เก้า อี พี เก้า เรามา เรามารีวิว อี พี เก้า กันหน่อยนะครับ ไหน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 เขียนเรื่องราวหน่อยเป็นไง เติร์ดกิฟเต็ดมา เติร์ดกิฟเต็ดมันต้องอย่างนี้มันต้องผมอย่างนี้ แล้วมันก็ต้องค้างอย่างนี้เลย เติร์ดกิฟเต็ดมา ไหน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 เป็นไงบอกกันหน่อยบอกกันหน่อย อี พี เก้า นะครับเป็นยังไงกันบ้าง หืม น้องปีจะขออะไรวะ น้องปีจะคบกับหมอกทำไมไม่ขออนุญาตคุณแม่แหม นี่ ปีจะทำอะไรต้องขอแม่ด้วยเหรอ ปีไม่ใช่คนดีขนาดนั้นนะครับ ชอบแบมอ่ะชอบแบมทำไม อย่าเพิ่งไปชอบแบมมาทางนี้ก่อนมามองทางนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปชอบแบมอย่าเพิ่ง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  ชอบเราแทนก็ได้เนาะ อะไรเนี่ยเล่นอะไรวะ นี่ ขโมยห้องน้องใช้ เรามารีวิวห้องน้องกันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด แฉให้ดู ไม่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนด่า เป็นยังไงกันดิ เป็นยังไงกันเลย คิดถึงปีคิดถึงอะไรครับแหม ก็ ต้องเป็น สามร้อยหกสิบห้าวัน กี่ชั่วโมงวะ จำไม่ได้แล้วเออสิบสองเดือนสามร้อยหกสิบห้าวันที่ได้ชั่วโมงนะแต่สำหรับเราเราคิดถึงปีที่ชื่อปีปัทวีนั่นแน่ เล่นอะไรเนี่ย นะครับทุกคนนี่ก็ แสกกลางให้ดูหน่อย ไม่เอาอันนี้ก็โอเคแล้ว อืม พี่อายุเท่าไหร่ครับ มีมีมีคำถามนี้ด้วยสิบเจ็ดฮะ uh, how are you today? I'm fine I'm fine I'm really I'm just fine right now นะครับทุกคนก็ อื ม Don't you want to live together with Bon Louis and Neo แหม จะให้อยู่ด้วยกันเหรอ เอาอีกสองคนมาทำไมอ่ะ อยู่แค่ปอน ภูวินไม่พอเหรอ หึ เนี่ยเราก็ช่างชงกันจังนะ ฮัลโหลคิดถึงสวัสดีครับพี่ชิน นี่เป็นไงกันบ้างครับทุกคนอือฮึ ฮ่าเหี่ยมร้อนเลยเหนื่อย อี พี เก้า อี พี เก้า เป็นไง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 ไหนไหนไหนใครมาบอกหน่อย ใครมาเขียนรีวิวจะได้อ่านนี่ พวก react พวกรีวิวอะไรทั้งหลายแหละ เขียนมาเลยเขียนเลยจะได้ดูกันจะได้อ่านกันนะครับ อะไรเนี่ยพี่เกิดวันที่เท่าไหร่คะพี่เกิดวันที่ห้าครับผมเดือนหน้าแล้วครับ อีอีหลุยธนวินแม่ อาทิตย์หน้าคงโดนประทับตาแล้วแหละฝันดีครับอะไรครับเนี่ย ประทับตรงประทับตานี่มันไม่ใช่สัญญาแบบนั้น ไม่ต้องประทับตาก็ได้ แต่ถ้าอย่างอื่นจะหลังไมค์มาก็ไม่ว่านะครับ <laughs> อะไรเนี่ย อืม โอ้มาพี่มาแป๊บเดียวมาคอมเมนต์เดียวทำแชทหวั่นไหวเลย <laughs> อ่ะเข้า เรื่องประเด็นดีกว่าหลังจากวันนี้ วันนี้ อี พี เก้า ไม่พอผมยังมีอันนี้มาฝากทุกคนนะครับ นี่ เสื้อ Dial Black เปิดขายแล้วนะทุกคน นี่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  ควรในนี้ไว้ดีกว่า กดอะไรวะ พินไว้ก่อนดีกว่า อืมโพสเสร็จปุ๊บพินคอมเมนต์ นี่นะครับ สับอุ้ยมันพินไว้อยู่ปะวะ อ่ะนี่ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะหรือว่ากำลังสนใจนี่เสื้อ Dial Black เป็นเสื้อ oversize นะครับทุกคนดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์ว่าจะใส่ไม่ได้หรือว่าไซส์เล็กไปใส่ได้แน่นอนเพราะเป็น oversize นะ ผมส่วนตัวใส่ L แต่ว่าหาตัว L ไม่เจอก็เลยเอาตัว M มาใส่ก่อน คุณใส่ไซส์อะไรครับใส่ L เอ็กซ์ แอล ครับผมแต่ว่าตอนนี้คือจริงแล้วตัวนี้คือตัว M คือตัว M อ่ะยังใส่ได้เลย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเสื้อ oversize อ่ะมันจะเป็นแบบแขนยาวๆหน่อยแต่ว่าอันนี้มันตัว M ไงเราก็เลยใส่ไม่ค่อย ไม่ค่อยดูสวยเท่าไหร่ต้องเป็น L กับ เอ็กซ์ แอล จะดูสวยกว่า แต่ว่าด้วยความที่ว่าอืม อะไรแกมาเสียงอะไร
ต้องปิดไลฟ์เร็วเชีย
ฮะ
What do you mean by close the live?
ปิดไลฟ์อะไรฉันไม่ได้ปิด ใครปิดไม่มีปิด
No, you said you were gonna close the live.
ไม่ได้ปิด
No!
มา
No!
มา
No!
มาเข้าไลฟ์มา
No! No!
เอ้ยเอ้ย
No! No!
เอ้ยไปขายของไม่เอาขายของไปขายของ
I'm gonna hide.
ขายของไปขายของ
Not I
ไปขายของไป
He's torturing me.
ใครแล้วแกจะขึ้นมากดทำไมเดี๋ยวฉันถีบแกออกเลย
No, I I just I just thought you were gonna end the live. Never mind.
อะไรของแกวะเนี่ยไปออก
ก็นึกว่าจะปิดไลฟ์
ไปออกไป
นี่แค่ตัว
โอ้ยหาเรื่องอย่าแกล้งน้องแกล้งอะไรไม่ได้ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเลยรุนแรงมากเลยพี่วินแหมก็ถ้าเจอที่น้องเอ้ยถ้าเจอน้องที่ดื้อขนาดนี้ก็ต้องรุนแรงแบบนี้เนี่ยแหละ ไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าใครที่เจอมินนี่ก็จะบอกเลยว่ามินนี่สนมากๆนะครับ รุนแรงมากแหมบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้กำลังหน่อยนิดนึงนิดนึงนะอ่ะเมื่อกี้ถึงไหนละอ๋อเรื่องไซส์อุ้ยเชี่ยอ๋อเรื่องไซส์ก็คือนะถ้าใครยังไม่ซื้อนะครับผมใส่ไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับใส่ไซส์ไหนก็ได้จริงๆแล้วคือมันเป็นเสื้อ oversize หมดอันเนี้ยตัวเนี้ยเป็นตัว M นะมันเป็นเสื้อ oversize ดังนั้นใครอะใส่อะไรก็ได้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์ว่าจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันใส่ได้หมดแน่นอนจริงๆครับผมนี่ขายของก่อนขายของก่อน <laughs> ใส่ได้หมดแน่นอนจริงๆนะถ้าใครอยากจะไปออเดอร์ก็เนี่ยตรง pin comment นี่เลย at the back official นะตัวละหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วจะสั่งก็นี่แอดข้างล่างเลยคือว่าตรง bio อ่ะมันจะมีเขียนเป็นลิงก์ Google Form นะก็ไปกดลิงก์ Google Form แล้วกดสั่งตรงนั้นเลยเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับแสกกลางอย่างเงี้ยแสกแสกกลางก็ได้วะอ่ะอืมอันนี้ไปนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปสั่งนะครับไปสั่งเลยนะเพราะผมอุตส่าห์แสกกลางให้แล้วมันแสกไงวะอืมนี่ใส่กันแล้วนะ <laughs> นะครับก็ใครยังไม่ไปก็ไปนะพี่ภูวินเสียงอะไรวะเสียงหอนี่แล้ว <laughs> ก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ ก็เสียงหอมอยู่เรื่อยๆเนี่ยแหละ Tell G M M T V to include Ink Sub in today E P ผมขอโทษ I don't know about that. That's actually out of my jurisdiction, but I can't <laughs> I can't do anything about that. I'm sorry. ขอโทษครับนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนงานของผม ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับผม Say hi to Indonesian fans. Hello. Bye. ก็นะ ก็ อืม อืม ก็สำหรับใครที่อยากจะ อยากจะอะไรวะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววะ <laughs> แต่ก็เออ ก็สั้นๆเนี่ยแหละ อี พี เก้า ทุกคนก็น่าจะดู อี พี สิบ ประทับตาแน่นอนนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วก็ฝากเสื้อด้วยนะ บ๊ายบาย สั้นๆ ไปแล้วทุกคน